ริดสีดวงทวารโรคที่มักเกิดจากพฤติกรรม โรคริดสีดวงทวารหนักฝันร้ายของคนชอบเบ่งโรคนี้คือภาวะที่เบาะรองซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่ช่วยในการขยายตัวของทวารหนักเวลาขับถ่ายและช่วยให้รูทวารหนักปิดสนิทในภาวะปกติมีการเคลื่อนตัวห้อยลงมาต่ำกว่าตำแหน่งปกติและมีการโป่งพองไม่ยุบลงและแม้โรคนี้จะไม่มีสาเหตุแน่ชัดแต่ส่วนมากเกิดจากแรงกดหรือความดันในช่องท้องหรือช่องปอดซึ่งแรงนี้เกิดจากการเบ่งคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรือท้องผูกที่มักต้องออกแรงเบ่งมาก พฤติกรรมเสี่ยงริดสีดวงทวาร ดื่มน้ำน้อยถ้าดื่มน้ำน้อยไปลำไส้ก็จะไม่มีน้ำที่ช่วยขับของเสียออกมาทำให้เกิดของเสียสะสมลำไส้ก็จะดูดซึมของเสียนั้นกลับเข้าไปในร่างกายเลือดก็จะสกปรกและข้นหนืดเป็นผลให้เกิดสิวกระฝ้าและโรคริดสีดวงทวาร ชอบกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ไม่ค่อยมีกากใยทำให้การเคลื่อนไหวทางเดินอาหารเป็นไปอย่างช้ามากกว่าจะขับถ่ายผ่านลำไส้ออกมาได้ก็เกิดการหมักหมมและสร้างเชื้อโรคไว้มากคนที่กินเนื้อสัตว์มากจึงมักเป็นโรคท้องผูก ดื่มชากาแฟเพราะคาเฟอีนในกาแฟ และสารแทนนินในชามีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ค่ะ ชอบกินอาหารรสจัดทั้งรสเปรี้ยวจัดและเผ็ดจัดทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารและลำไส้และยังส่งผลให้ระบบขับถ่ายมีปัญหาจนเกิดเป็นโรคริดสีดวงทวารได้เช่นกัน ริดสีดวงทวารอาจไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่ภาวะแทรกซ้อนจากริดสีดวงทวารที่ควรระวังคือภาวะการตกเลือดที่อาจนำไปสู่สาเหตุของโลหิตจางได้ค่ะ เอินเวย์ได้คัดเลือกสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะเพื่อบรรเทาอาการอักเสบบวมแสบคันเจ็บของริดสีดวงทวารสลายภาวะเลือดคั่งที่สะสมอยู่บริเวณทวารหนัก ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ปริแตกและสมานแผล ยับยั้งแบคทีเรีย ติ่งริดสีดวงยุบรักษาที่ต้นเหตุหายได้ทั้งลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำเลี่ยงการผ่าตัด การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399